กลอนบทนี้มีชื่อว่า ใครเป็นคนแต่งครับ พวกเราป.4 ช่วยกันแต่งใช่ไหมครับ โอเค พร้อมที่จะอ่านหรือยัง พร้อมหรือยังครับ เอา1 2 3
เด็กดีรัก อาสา เรามาช่วยกัน แบบนี้ทุกวัน ช่วยกันทำดี
ปรบมือครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ โอ้เป็นฝีมือของพวกเราทุกคนเลยนะป.4 ช่วยกันแต่งกลอน4นะครับเก่งมากๆ